หน่อยก็ยังดี
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพี่โต้งมันไอ้นี่ไม่ได้ สวยมากลูกค้าสวยมาก น้องสวยมากไปละโชว์เยอะก็ไม่มีของขายละหมด
ไปเก็บเลยป่ะ
ปิดตลาดฮะยังไม่เก็บหรอก
ให้เขาเก็บครับ
เผื่อลูกค้านับตัว
หน้าไหนๆก็โชว์แล้วโชว์ไปเลย
โชว์ไปเพราะว่า step ร้านเราก็คือโชว์ทุกตัวเนาะ
โชว์ให้หมด
คืออะไรแขวนไม่ได้แล้วเหรอ เต็มรางเหรอ
อยู่ที่ลูกค้าลูกค้าไม่ให้โชว์ก็ไม่โชว์ ลูกค้าไม่ต้องโชว์ใช่ไหม
ขี้เกียจ เดี๋ยวเสื้อ cotton กับเดรส cotton เยอะกว่านี้อีกค่ะ หมวกยังหมวกมา สร้อยพี่ไปไหน ตรงแขนกุดก็น่ารัก เดี๋ยวรับสายลูกค้าไม่ทันเลยใช่ไหม น้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยลูกค้า
ตัดออกไม่มี
โอ้โหไม่ได้เท่ากันเลยอะ
ในไงอยู่กับ พี่เอนู่นพี่เอเขาเอาไปใส่อย่าร้อนเขาบอกร้อน
ก็ให้พี่เอเขาใส่ไปดิ
โชว์ตัวอันใหม่ก็ได้เสร็จ
เออ เนี่ยพี่มันเป็นกระดุมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นกระดุมหน้าอย่างงี้หมดเลยแต่หนูไม่ได้ติดนะหนูขี้เกียจ
นี่วินเทจ
ตู่ช่วยพี่กลางหน่อยสิวะมันเยอะอ่ะเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้แต่ว่าคือเยอะมากบอกเลยว่าน่าจะเกิน200ค่ะ
โอ้ใส่หุ่นเหมือนไปทะเลเลยทีนี้
มันเนี่ยมันออกเป็นแบบวินเทจไง เนี่ย โอ้โหอันนี้หน้าสั้นหลังยาวเป็นแบบปีกนะคะ รีดยากไม่เอาละ
สวย
ขี้เกียจติดกระดุมอ่ะแม่ เริ่มงองแงแล้วเนาะ เริ่มงอง
ง่ายแล้ว แล้วดูดิ
แงแล้วใกล้หมดแล้วเย่เย่
สีม่วง
โชว์ผ้า ผ้าเอง ใส่มาสองตัวเลย นี่ มันจะเป็นทรงแบบนี้หมดเลยพี่เดทอะ ทรงกระดุมหน้าหมดเลย ซึ่งรหัสแบบนี้หายไปนานมากนะ
หายาก
ประมาณ คนคุมท้องใส่ได้ด้วย
จะหมดละจะหมดละ
จะหมดละ
นี่กระดุมอีกละกระดุมมุกอยู่ตลอดเยอะ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นกระดุมมุกหมดเลย
นี่กระดุมมุกอีกละ
กับกระดุมสีโอ้ยเด้อหนูเห็นเสื้อมาหนึ่งตัว
สองละ แถมไหมก็แถมให้ไง บอกว่ามีแต่เชิ้ตเดทเอาไปเลยตัวหนึ่ง
กลัวเดี๋ยวเดทจะเยอะเกินไปใช่ไหม
พี่ผมว่าตัวนี้สวย
เนี่ยเป็นกระดุมอย่างนี้หมด
สวยสุดละดูดิ
ต้องชอบดอก
นี่พี่โต้งมาลองทรงเก่ง
ต้องชอบดอก ต้องชอบมาลองตรงจริงเฮ้ยน่ารักทำไมอ่ะค่าใส่ อุ้ยไม่เอาแล้วกระดุมติดยาก
มาลองทรงเก่ง มาลองทรงเก่งช่วยจะตาย ลายซีซีหน่อย โหนี่แถมนะพี่
สีอ่อนสีเข้มลูกค้าวันนี้ดูแบบยั่วๆไปก่อนเนาะของหมดซะแล้ว
พี่น้ำพึ่งบอกโอนแล้วนะ <laughs> กลัวหลุดกลัวหลุด
โอนแล้วนะ ไม่หลุดแน่นอนใช่ไหม คือโอนแล้วไม่หลุดแน่นอนว่า
หมดแล้ว
จบเอาป้ายให้ลูกค้าดู
นี่เลยปลายฝา
โชว์ตัวสุดท้ายก่อนเฮ้ยน่ารัก
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ ใช้โทรศัพท์รีวิวแป๊บหนึ่ง
พี่จ๋ามันออกเป็นผ้าแบบนี้หมดเลยเนาะ
เฮ้ยสุดอารมณ์
ตัวนี้จะเป็นชุดนอนคอตตอนป้ายสีฟ้านะคะ45 กิโล เป็นผ้าแบบนี้โอเคลูกรีวิวไปแล้วนะคะถ้าเกิดมีสินค้าเมื่อไหร่น้องจะแจ้งหน้าเพจอีกทีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไปให้ลูกค้าดู
เอ้าไปดูที่เราแม่อุตส่าห์ยืนเก๊กว่ะ ไม่สนุกเลย
เหมือนใครจะถ่ายรูปอะนะ
ฮะ
เหมือนจะถ่ายรูป
แบบนี้พี่จ๋า แบบนี้น้องน่ารักมาก นะคะตัวนี้หนูชอบอันนี้ส่วนตัวแล้วก็มีที่น้องๆแขวนไม่ได้ด้วยเยอะแยะมากมายนะคะน้องจัดโทนสีให้นะมันจะเป็นฝั่งสีเข้มกับฝั่งสีอ่อนนะคะอันนี้ความชอบส่วนตัวล้วนๆน้องน่ารักมากเป็นสไตล์ผ้าคอตตอนแบบนี้หมดเลยนะคะเป็นเดรสล้วน
อืม ข่าวจั๊วข่าวจั๊ว
กระสอบหมดแล้ว หมดแล้วเพราะติดจองอยู่ น้องไปหมดแล้วจ้ะโอเคนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ